สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะวันนี้มากับเบาบัวไข่มา
สวัสดีครับ
เฮ็ดอันคลิป ให้ สาวทั้งใจดีทั้งอังกฤษเพิ่นเนาะเพิ่นส่ง
ให้ FC ได้เบิ่ง
ให้ FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นส่งไข่ลูกไข่เป็ดมาให้กินนะพี่น้อง
เพิ่นส่งมาให้บาวลิง
ให้กิน แม่นให้เบาลิงโทนบาวลิงโทนก็เลยสิมาขอบมุกขอบใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
โทนพี่น้อง ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
ขอบบุญขอบคุณเพิ่น ที่ส่งมาให้เบาลิงโทนกินเพิ่นว่ากินให้ข่อยแหน่ข่อยกินฮอดบ้าน วันนี้เบาลิงโทนก็มาขอบมุกขอบใจขอบคุณเพิ่นเนาะขอบคุณขอบคุณหลายเพิ่นส่งมาให้กินกะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะปราศจากโรคปราศจากภัย ให้เข้มให้แข็งให้ร่ำให้รวยเฮงให้รวยเด้อ บ่ออกนามเนาะออกแต่ว่า FC ทางอังกฤษเนาะ
<coughs> บ่ได้ซื้อเนาะ
บาดนี้ก็ลงมือเลยบ่าวบัวไข่ไข่มีอยู่20หน่วยหรือว่า20หน่วยหันเองเนาะไข่ลูกไข่เป็ดเนาะบ่าวบัวไข่เอาลงมือทับบาดนี้ทับทับ
ไป ลงมือเลย
ทับทับก่อนโอเคทับก่อนทับก่อน
ทับได้บ่
บอกเลย
บ่ได้กินมาหลายปีแล้วเพิ่นว่า
ทับแห้งก่อน
พี่น้องโอ้ยแตก
เด้อถุงบ่าวบัวไข่เอา
จวกเลยพี่น้องแตกจวกๆเลยบ่ได้จ้างก็จวกอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเนี่ย
โอ้เสียงผลึกเท่แต่จวกจวก อ่ะแกะ โอ้เพิ่นสิได้น้ำมันบ่ไข่ดอก
แซ่บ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 สิได้น้ำเนาะน้ำนัวไหม
เพิ่นบอกว่ากินให้ข่อยแบบว่าให้ลืมบ้านเลยเด้อเพิ่นว่าให้ข่อยลืมบ้านเลยเพิ่นว่า
เด้อครับเด้อ
จัดให้เพิ่น
แซ่บแซ่บแซ่บครับแซ่บหลาย
อันนี้คือลูกเป็ดได้นี่ไข่ลูกก็ต้องเป็นลูกเป็ด บ่แม่นลูกไก่ลูกเป็ดไข่เป็ดพี่น้อง นี่ สุดยอด เบิ่งกันเด้อ ว่าบ่ไข่ปอกไข่ทุบตีหัวเลยพี่น้องเอ้ย มา โจกกระเป๋าหัวไข่เพิ่นมื้อนี้ เออ กินไข่ลูกไข่เป็ด ก็มักเพิ่นก็ว่ามักอยู่บ่ว่าบ่ไข่
มักมักมัก
ดีใจบ่มี FC ไปส่งมาให้
โอ้ยดีใจนะครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลายครับพี่น้อง
โอ้ ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงได้เพิ่นฝากมาให้ก็ได้
ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะให้ร่ำให้รวยนะครับเด้
ให้
อ
ร่ำให้รวยเพิ่นว่า
สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน
อ่ะใส่เครื่องปรุงก่อนพี่น้องพริกเกลือพริกเกลือ
เอา
พริกไทยเกลือ นาวเด้อ
เน่าลงบาด
ดับคาว
ขักแล้วนะบอลลิงโทนเห็ดเนี่ยสุดยอด
ใส่นี่ลงไปแล้วหนึ่ง
โอ้ใส่ซอสบาด
ซอส สูตรเปิ้นกินกับผักแพรวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผักแพรวเด้อนี่ผักแพรวใส่ครบสูตรแล้วบัดนี้ ปลาบัดนี้
ภาษาไทยเอิ้นหยังผักแพรวแพรว
ผักแพรวผักแพรว
ผักแพรวอ๋อแพรว
อ่ ลุยบ่บ่ขายบัดนี้ สิกินไข่ลูก ลูกโตเป็นลูกนี่เพิ่นเบิ่งซะก่อนนี่ นี่
มีน้ำ
นี่ลูกเป็ดเด้อนี่เด้อ ลูกเป็ด บ่าวลิงโทนกินเทื่อละ2โต
อันนี้เขาว่าไข่ลูกครับพี่น้อง
คักอยู่บ่บ่าวบ่ไข่ คักบ่
ครับ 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 ผักแพวเนี่ยแก้คาวเลยครับ
ลูกพี่น้องลูก
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ ข่อยมักแต่ได้ลูกมันนี่ ข่อยกินเทื่อละ2โตโลลูกมัน นี่หัวเป็ดดอนตะสะอยู่เห็นบ่นี่ หัวเป็ดดอนตะสะอยู่นี่ แซ่บแตง เอาลูกมัน ลูกเป็ดน้อย มีหอนน้ำมัน นุ่มนัว ผักแพว อ่ะ ลุยบ่ใครลุย
จวดๆ นะครับพี่น้อง
ไปกินฮอดไอ้น้ำมันนวลไปเลย สด ลุยต่อ ลุยต่อ บ่เบิดหามหนีกันว่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเห็นแล้วเพิ่นสิ โอ้ย เห็นว่าอย่างบ่าวลิงโทนนี่ เห็นว่าเจ้าของเพิ่น เจ้าของไข่ เอา แบ่งของคนครึ่งได้ปลาบุไข่บาดนี่
อ่ะบ่ได้บาทเนี่ย
คนละครึ่งคนละครึ่ง นี่เดี๋ยวสี่หน่วยไปให้แมวดม <laughs> แซ่บเด้อขอบคุณขอบคุณเด้อ FC เพิ่น สาวคนสวยอยู่ทาง อังกฤษเนาะที่เพิ่นใจรับใจดีเพิ่นส่งไข่ลูกมาให้เบาลิงลมกินเบาลิงโทนกินกับเบาบัวไข่ คำสุดท้าย เหลือสี่หน่วย
คนละครึ่งเบิดแล้ว
บ่แม่นเหลือ จงไว้ให้คนเก็บจานสี่หน่วยเนาะบัวไข่แซ่บครับ หักหัก เหลืออยู่สี่หน่วยเด้อไปให้คนเก็บจานเด้อพี่น้องเด้อ อันกะเนาะบ่าวบัวไข่ก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะ อันเพิ่นสิส่งมาให้เบาลิงโทนกับบ่าวบัวไข่กินเนาะไข่ลูกเพิ่นก็มีจิตใจใส่ศรัทธาดีที่ ส่งมาแต่ เพิ่นกับคนเพิ่นส่งมาแต่อังกฤษเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบคุณขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเนาะปราศจากโรคปราศจากภัยเนาะเบาลิงโทนกับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้ออยู่ดีมีแรงซ่า
ถูก